มูลนิธิต้นบุญวิสาขา โดยดรต้นบุญวิสาขา ประธานมูลนิธิต้นบุญวิสาขา และหนังสือพิมพ์ Daily Mirror จัดงานประกาศเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน โดยจัดงานขึ้นที่ศูนย์ประชุม ที โอ ที แจ้งวัฒนะ ซึ่งมีพลตำรวจเอก ดรวิรชัยทรงเมตตา เป็นประธานมอบรางวัล บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า ผู้ที่ได้รับรางวัล ทั้งผู้บริหาร นักธุรกิจ ศิลปิน ดารา และผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินและสังคมหลายร้อยคน ในหลากหลายสาขา มาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลค่ะ
ครับสำหรับการได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นนะครับในนามของข้าราชการคนหนึ่งที่ทำงานให้กับกรมชลประทานนะครับกรมชลประทานเนี่ยเป็นกรมที่ทำงานเพื่อแผ่นดินอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงกับรางวัลที่ได้รับนะครับทั้งนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของรางวัลแล้วก็ผู้ได้รับรางวัลทุกท่านแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยครับ รู้สึกมีความดีใจปลาบปลื้มกับการรับราชการมาสามสิบกว่าปีในกรมชลประทานครับ